ที่พักสระบุรี เหมาะสำหรับเด็กๆ และครอบครัวสุดๆ ปักหมุดกันไว้เลย feel พูลวิลล่า ถูกใจมากเลยครับ เล่นน้ำกันได้ทั้งวัน ไม่มีเบื่อเลยครับ ภายในห้องสะอาด อุปกรณ์ครบครัน ห้องกว้าง มีไดร์เป่าผมด้วยนะ ครบสุดๆ อันนี้ผมชอบมากเลยครับทุกคน zipline เล่นกันเพลินๆ ผมกับน้องเล่นไปสิบรอบเลยนะครับโซนสนามเด็กเล่นถูกใจ มาชมวิวด้านหลังรีสอร์ทครับ ลมลื่นสุดๆ ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยนะ โซนสระน้ำมีห้องน้ำบริการด้านนอกครับ มีที่นั่งใส่สวย <laughs> ด้านหน้ารีสอร์ทมีคาเฟ่ มีบริการเครื่องดื่มและอาหาร มีร้านซักอบบริการด้วยนะ ครบสุดๆเลย